สวัสดีครับ พบกับผมนะครับม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกอีกเหมือนเดิมนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วย เพื่อเป็นสมาชิกร่วมกันนะครับพี่ๆผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านเป็นแฟนคลับของช่องของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพาเที่ยววัดใกล้บ้านปราสาทหิน โบราณสถานต่างๆ และพระเครื่องวัตถุมงคลนะครับ ว่าครั้งนี้จะเสนอนะครับล็อกเก็ตครับล็อกเก็ตพระปิยมหาราชนะครับในหลวงรัชกาลที่5นะครับ เป็นล็อกเก็ตพระปิยมหาราชนะครับ จุฬาลงกรณ์ปลนะครับ วัดทุ่งลาดหญ้าจังหวัดกาญจนบุรีปี 2536 นะครับ พระชุดนี้นะครับ ได้รับการอธิษฐานจิตเอาครั้งแรกนะครับในการก่อสร้างนั้นนะครับ วัตถุประสงค์ในการก่อสร้าง จะขอเกริ่นไปทีละอย่างก่อนนะครับ เพื่อที่จะสมทบทุนนะครับ สร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับ แห่งวัดทุ่งลาดหญ้าจังหวัดกาญจนบุรี และสมทบทุนในการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควครับ สมทบทุนในการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควตรงวัดทุ่งลาดหญ้านะครับ มีการอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวนะครับปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงพ่อคูณปาริสุทโธ จังหวัดนครราชสีมานะครับ สุดยอดพระเกจิคณาจารย์ นะครับของประเทศไทยนะครับ มีการอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวจากหลวงพ่อคูณ และในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2536 นะครับ มีพิธีมังคลาภิเษกณ อุโบสถวัดทุ่งลาดหญ้าจังหวัดกาญจนบุรี โดยหลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งลาดหญ้า และพระเกจิที่มีชื่อเสียงมากมายของประเทศไทยในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ อายุพระ 30 ปีนะครับ 30 ปีที่มีการก่อสร้าง สร้างปี 36 เนี่ย เท่ากับอายุผมเลยนะครับพี่ๆ เท่ากับอายุผมเลยนะครับ ปี 2536 นะครับ เป็นรูปเดียวกันกับโปรชัวร์เลยนะครับ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่5นะครับ พระปิยมหาราชของเรานี้ เมื่อครั้งท่านยังมีพระชนชีพอยู่ท่านก็ได้เสด็จไซโยกบ่อยครั้งนะครับ เสด็จที่เมืองกาญจนบุรีบ่อยครั้งนะครับหลวงพ่อลำไยท่านก็ได้มีการนำพระบรมฉายาลักษณ์ของท่านมาทำเป็นล็อกเก็ตและเป็นพระบรมรูปนะครับ ขนาด น่าจะ1 ใน 3 ของพระองค์จริงนะครับ ในการเช่าบูชาเจตนาดีมากนะครับ ในการที่จะ สมทบทุนในการสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับ แล้วก็สมทบทุนในการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ซึ่งผมเคยเล่าปาฏิหาริย์ในการสร้างสะพานไว้แล้วนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้ ในใบโปรชัวร์ครับ มีการสั่งจองกันที่วัดทุ่งลาดหญ้า และที่สำคัญนะครับ วัตถุมงคลชุดนี้มีการสั่งจองกันที่วัดพระแก้วที่พระบรมมหาราชวังด้วยนะครับ ข้อมูลบอกชัดเจนเลยนะครับ ถือได้ว่ามีการขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากทางสำนักราชเลขาที่พระบรมมหาราชวังในการที่จะ สร้างล็อกเก็ตที่เป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่ 5 อย่างถูกต้องโอ้โหในยุคนั้นสมัยนั้นครับ ถ้าห้อยถ้าแขวนถ้าพกพาอาราธนาติดตัวนะครับ ก็ต้องได้ พุทธคุณของพระเกจิคณาจารย์ที่ปลุกเสกอาทิเช่น หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ และหลวงพ่อลำไยแห่งวัดทุ่งลาดหญ้า และที่สำคัญครับ เป็นพระบารมีที่หาที่สุดไม่ได้ของพระปิยมหาราชในหลวงรัชกาลที่ 5 ของเรานี่เองนะครับ ดูครับพี่ๆนะครับ ดูแววตาที่มีพระเมตตาของ ในหลวงรัชกาลที่ 5 นะครับ ถือได้ว่า น่าพกพานะครับน่าห้อยมากนะครับ ดูครับสวยงามมากนะครับ ก็คือท่านเป็นพระปิยมหาราชนะครับ คือเป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย นะครับ จุฬาลงกรณ์ครับปล ครับ ด้านหลังนี้ไม่ได้อุดอะไรนะครับ เป็นล็อกเก็ต เก่าๆสวยๆเลยนะครับ คือผมเป็นคนที่ชอบพระ <laughs> นะครับ ผมก็นำไปเลี่ยมไว้ก่อนเลยนะครับการมือจับสัมผัสนะครับนะครับเผื่อมีคนขอดูเผื่อผมได้ไปเปิดแผงนะครับ ก็จะมีคนมาจับมาขอดูมาส่องนะครับ ปิดตายไว้เลยก็คือจับไม่ได้นะครับจับไม่ได้ต้องส่องผ่านกล้องแล้วก็ผ่านกระจกนะครับก็คือชิ้นงานหรือเนื้อของวัตถุมงคลนี้จะไม่มีการแตกหักเสียหายแต่ประการใดนะครับ สามารถจับชมได้รอบทิศเลย ผมเป็นคนชอบแบบนี้นะครับ ก็สามารถพร้อมห้อยเลยหากใครจะสนใจนะครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับสวยงามมากจริงๆนะครับ อายุของวัตถุมงคลนี้ 30 ปีนะครับ 30 ปีนะครับ เป็นโอ้โหสุดยอดจริงๆ สวยงามมากนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อลำไยนะครับ ผมอยากจะนำมาเผยแพร่บารมี แล้วก็อยากจะมาเล่าคลิปอยู่บ่อยๆนะครับ เนื่องจากส่วนตัวผมเนี่ยเจ้าของช่องเนี่ยผมเป็นผู้ที่ อ่านประวัติท่านแล้วท่านเป็นพระนักพัฒนา แล้วก็เกิดศรัทธานะครับ อ่านประวัติปั๊บมันจะเกิดปิตินะครับปิติคือความยินดีคือว่าโอ้ทำไมท่านเป็นพระนักพัฒนาจริงๆนะครับ เป็นพระที่มีความเมตตานะครับ นี่ครับเหมือนวันนี้ครับ ได้มาจากน้องชายคนหนึ่งนะครับ จากที่ทุ่งลาดหญ้านะครับ ผมนำไปเลี่ยมนะครับ รู้สึกสวยสวยมากนะเหรียญนี้ น่าจะเป็นเหรียญนี้ที่มีประสบการณ์นะลดความที่ผมนำมาเล่าในคลิปหากใครได้ชมนะครับเป็นเหรียญนั่งเสือต่อโค้ดนะครับ สวยงามมากปี 39 นะครับ ปี 39 นี่ตอนได้มานี่ยังเป็นผิวแมงทับปีกแมลงทับอยู่เลยนะครับสวยงามจริงๆนะครับ ผมนำไปเลี่ยมนะครับ แล้วพี่ชายที่เลี่ยมพระอยู่บ้านผมจังหวัดยโสธรผมนำไปเลี่ยม ผมเชื่อได้ว่าเป็นร้านที่สวยที่สุดแหละในจังหวัดที่เลี่ยมเลี่ยมไม่สวยนะผมเชื่ออย่างนั้นนะแกบอกว่าโอ้ทำไมเหรียญปี 39 สภาพเปื่อยๆไม่มีกล่องทำไม เนื้อเหรียญเนื้อโลหะมันสวยอย่างนี้เขาว่าอย่างนั้นนะครับเป็นทองแดงที่เหมือนจะมีคุณภาพว่าอย่างนั้นเลยนะครับ ดูครับ แกคือแกก็เลี่ยมผ้ามา 30-40 ปีเนาะแกน่าจะผ่านพระที่มี เป็นโลหะมากมายนะครับได้เห็นเนื้อเหรียญนะครับ แกบอกว่าปี 39ทำไมได้โลหะดีอย่างนี้มาปั๊มพระแกพูดอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ มีความสวยงามมากจริงๆเลยครับ วัตถุมงคลของท่านแต่ละชิ้นนะครับเป็นเหรียญเป็นอะไรนี่คมชัดจริงๆของหลวงพ่อลำไยนะครับสร้างด้วยความละเอียดละออสร้างด้วยความเมตตาจริงๆดูครับ ต้นตำรับขี่เสือจริงๆนะครับมีภาพที่โด่งดังมากคือท่านนั่งบนเสือนะครับแล้วก็จะมีวัตถุมงคลที่เป็นเหรียญนั่งเสืออยู่หลายรุ่นและเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์ทั้งนั้นเลยเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์ทั้งนั้นเลยนะครับดูครับ เป็นเหรียญเปลือยแต่ว่าดูครับอันนี้ไม่ได้แต่งนะครับแต่เป็นปีกแมลงทับอย่าชัดเจนเลยนะครับดูครับเห็นไหมครับ ขนาดช่างเลี่ยมยังบอกว่าทำไมเหรียญปี39นี้ทำไมได้เนื้อทองแดงมาดีจังเลยว่าอย่างนั้น ดูครับ โอ้ย39นะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเอามาให้ชม <laughs> นะครับพี่ๆคลิปนี้เป็นของพระปิยมหาราชนะครับในหลวงรัชกาลที่5นะครับเนี่ยคลิปนี้นะครับคลิปนี้เป็นเหรียญนี้นะครับ เป็นล็อกเก็ตนี้นะครับดูครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ สวยงามจริงๆนะครับโอ้สุดยอดจริงๆเลยนะครับเป็น พระปิยมหาราชนะครับ บ้านเมืองเรารอดพ้นจากยุคล่าอาณานิคมมาได้ก็พระปรีชาสามารถของในหลวงรัชกาลที่5นะครับ บ้านเราเลิกทาสไม่มีทาสเป็น ไม่มีมนุษย์เป็นทาสก็เพราะความปรีชาสามารถของในหลวงรัชกาลที่5นะครับก็ถือได้ว่านะครับคนกาญจนบุรีนี้ต้องเก็บเลยนะครับหรือผู้ที่นะครับมีความเลื่อมใสศรัทธานะครับ พ่อค้าแม่ขายก็ มักจะบูชาในหลวงรัชกาลที่5นะครับ บูชาด้วยดอกกุหลาบสีชมพูนะครับก็ถือได้ว่าเขาบอกว่าจะเด่นเรื่องโชคลาภค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อนะครับแทบทุกบ้านนะครับจะมี พระบรมรูปของรัชกาลที่5เป็นทรงมาจะเห็นเยอะมาก ดูครับ โอ้ยสวยงามนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับผมเลี่ยมไว้แล้วนะครับ เลี่ยมไว้แล้วครับ เผื่อจะมีคนขอส่องนะครับหลายคนส่องแล้วจับอย่างนี้นะครับ ผิดหวังด้วยนะครับผมเลี่ยมไว้แล้วนะครับนี่นะครับเผื่อจะมีพี่ๆที่สนใจนะครับเผื่อจะมีพี่ๆที่สนใจก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับ โอ้สวยครับ นะครับสวยครับสวยสวย ยอดจริงๆโอเคครับวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ หากชอบกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยและที่สำคัญอย่าลืมเช่าพระจากทางช่องของผมด้วยนะครับพี่ๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ